ดูเดือดมากครับเพราะเราได้ไปในสถานที่ที่ ตัวเบ้บเองอะรู้สึกว่าโชคดีที่ได้ไป เพราะว่ามันไปยากบางทีไปถ้ำไปน้ำตกไปในสถานที่ที่แบบ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวจะไม่ได้เข้าในลักษณะนั้นใช่แล้วเราก็แบบเก็บ
อา อืม
moment ดีๆ แบบมาฝากเป็น behind เบื้องหลังไว้ด้วย
เออ
ก็อยากให้ติดตามชม แต่ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าในแต่ละคิวของเรา <laughs> ลากเลือดมากครับ
ในความเหนื่อยมันก็มีความสุขครับผมเพราะอยากมอบความสุขให้กับพี่ๆทุกคนเพราะทุกคนน่ะติดตามมาตั้งแต่ตอน
อืม อืม
บวงสรวงแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนบวงสรวงอ่ะแล้วก็ทุกคนนั้นแบบในโซเชียลมีคนติดตามตลอดก็
อืมใช่
เราเตรียม อีกนิดเดียวเดือนพฤศจิกาได้ดูแน่นอนครับ
อีกนิดเดียว ครับผม
ซึ่งตั้งแต่บวงสรวงไปตอนนั้นน่ะที่พวกเราได้ไปบวงสรวงแล้วก็หลังจากนั้นได้เปิดกล้องมาเรื่อยๆเนี่ยโหไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้
อืม
ตอนแรกก็เตรียมใจคุยกับเอว่าเอ้ยมันก็จะ ระดับหนึ่งอะแต่ก็ตอนนี้ถ่ายจะเสร็จแล้ว เตรียมงานกันเกือบร่วมปีโอ้โหไม่คิดว่าจะแบบยิ่งใหญ่แบบ อยากให้ทุกคนได้ดู 18นี้
อยากให้ได้ดูจริง
18นี้ได้ดู teaser ผมว่ารอดูพร้อมทุกคนอยู่
ๆ รอดูพร้อมกันเหมือนกัน
ดูดิมันอัดอั้นมากเลยมันอยากดูมากเลย
<laughs>
คือสองคนก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ
ไม่ได้เห็นครับ
ใช่ครับยังไม่เห็นครับเพราะตอนที่เวลาเราถ่ายอ่ะเราก็ดูแค่มอนิเตอร์
เออ
อืมใช่
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีการตัดต่ออะไรแต่ว่ารู้ว่าทุกภาพ
อืม
ทุกรายละเอียด detail การแสดงทุกอย่างครูเอและทีมงานใน IDOLFACTORY จัดสรรออกมาได้สวยงามมากๆเราเห็นแบบ
อืม
scene ตอนที่แบบสู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราไปดูหลังมอ
อืม อืม
สวยมากอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ
ครับผม มีบ้างครับเป็นปกติที่เราจะมีแบบว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เจ็บไหม
แต่ว่าเราก็ save ตัวเอง save ตัวเองอยู่เสมอครับผม
ใช่ไม่ต้องห่วงครับทีมงานที่กองถ่าย
ใช่
มีพี่พยาบาลมามีรถพยาบาลมาคอย support พวกเราตลอดไม่ว่าจะเป็น
ใช่
scene ดำน้ำนะก็มีครูคอย support ใกล้ๆตลอดอะไรเงี้ย่คือไม่ต้องห่วงครับเราแค่ทำเต็มที่ของเราเพราะทีมงานเขา
ใช
professional อยู่แล้ว
ครับผมช้ำอารมณ์ช้ำอะไรอย่างเงี้ย
ช้ำ
ช้ำ
เพราะว่าก่อนที่จะบู๊ก่อนที่จะทำอะไรคิวยากๆเกี่ยวกับการบู๊เนี่ยเราก็ไป train มาอยู่แล้วสำหรับ
ใช่
ไปเวิร์กช็อปสำหรับซีนนั้นๆเลยในการที่แบบก่อนที่เราจะมาทำการแสดง เพราะฉะนั้นเรื่องถลอกอะไรแบบว่าที่เป็นแผลใหญ่เราก็ save ตัวเองครับแต่ว่าเรื่องช้ำนิดๆหน่อยๆมันก็จะมีบ้างเนาะแบบกระทบกระทั่งกันเป็นปกติ
มันก็ต้องมีนะมันเป็นหนังแอคชั่น
ของการต่อสู้ใช่
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
อืม
ที่แบบว่าต้องแบบไปลุยป่ากลิ้งป่าโห
ครับผม
เรียกว่าพวกเราเนี่ย สูดฝุ่นไปเยอะมากวันนี้ร่างกาย
ใช่ ใช่ใช่
ใช้เวลาอยู่กับ ชิ้นนี้กันขนาดไหนอะไร
โอ
โอ้
การถ่ายทำ
้
ร่วมปีครับนี่ก็
เกือบปี
คือพวกเราเริ่มเวิร์กช็อปกันมาก่อนโปรเจกต์ตั้งนานตั้งแต่เกือบปลายปีที่แล้วแล้วครับอยู่ร่วมปีนี้ก็ครบ1
อืม ครับผม
ปีแล้วครับผม
ง่าย
แล้วว่า ใกล้จบแล้วเราก็แอบเสียใจแต่ว่ามันแค่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เดี๋ยวเราได้ดูกันเต็มๆเลยตลอดทั้งช่วงปลายปีนี้แน่นอนเต็ม10ให้100อ่ะ
ครับ เออ
เต็ม100ให้1,000นะบอกเลย
จริง บอกเลยใช่
สุด ถือว่า
คือเต็มที่มากจริงๆทุกคิวแบบว่าเราเองก็เหนื่อยทุกคนก็เหนื่อยแต่เราพอเราเห็นทุกคนทีมงานเขาทุ่มเทคาดหวังกับผลงานชิ้นนี้มากเรายิ่งแบบทำมันออกมาให้แบบเต็มที่มากที่สุด
แล้วพี่ๆแฟนคลับก็คาดหวังด้วยพี่ๆแฟนคลับบอกเมื่อไหร่เอาภาพแบบปล่อยภาพมาอีกได้ไหมทีมงานทางไอดอลก็อยากปล่อยแต่ว่าแบบ
ครับผม
รอดูอดใจอีกนิดเดียว
อุ้ยคือถ้ามันปล่อยนิดนึงมันบางทีมันอาจจะแบบโอ้โหไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
รอดูครับผมบอกแล้ว18นี้ได้ดูแน่นอน
ใช่
teaser แรกก็รู้สึกว่าคือด้วยต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราได้มีโอกาสได้ถ่ายทำแบบนี้คือแบบว่ามันจะมีสี่คนที่เราได้ถ่ายทำแบบว่า
อืม
นอกจาก ในออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยเราได้ไปถ่ายทั่วประเทศไทยอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือน enjoy มีเพื่อนๆมีคนรอบข้างที่สนุกแล้วก็
ครับ อืม
บรรยากาศกองอะดีมากมีแต่วัยรุ่นมีแต่แบบผู้ชายเท่ๆแบบโบสนุกสนานมากก็เราก็อยาก
<laughs>
ในฝั่งของพวกเราทำเต็มที่แหละครับพวกเรา ทำออกมาบอกแล้วเต็ม 10ให้100ให้1,000เหลือครับพวกคุณแหละครับเหลือแต่พี่ทุกคนก็ฝากลางสังหรณ์ซีรีส์นะครับ
อืม ครับผม ใช่
ถ้ามีในใจมีพื้นที่เล็กๆอยู่ก็ให้พวกเราได้เข้าไปอยู่ใน
ไม่ต้องบอกว่าเคลียร์พื้นที่รอรับแรงกระแทกเลยครับ <laughs> เคลียร์พื้นที่เลยครับ
เคลียร์พื้นที่เลยขอเคลียร์แลนเลย ขอเคลียร์แลนเลย
แฮชแท็กคู่เราคือ
บิลลี่เบฟครับ
บิลลี่เบ้บครับผม
อะไรนะ
บิลลี่เบ้บ
บิลลี่เบฟครับผม
#บิลลี่เบ้บ #BB
หรือว่าถ้าแบบว่าจะเติมฮัสกี้กับตัวหมูใกล้ๆกันก็ได้นะครับได้หมด
ครับผม
การรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ